ครับมาพ่อกับผมอีกแล้วนะครับกับผมใชัยเสดจริงเพชรที่ซ่องยูซใช้ยเสดจริงเพชรหูราสาตร์นะครับคลิปนี้สิเป็นคลิปเบื้องดวงของเจ้านะครับเป็นคลิปพิเศษสําหรับท่านที่เกิดราศีมังกรน,นะครับประจําปีพุทธศักราช2 5 6 2เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาเจ้าตลอดปี2562หรือปี2 0 1 9 เป็นการพยากร์เพียงแนวโนม้มและทิศทางนะเป็นคลิปฉลอง1นึ่งแสนซับสไครต์ของช่อง y o u t u b ใช้เสือกิงเพชรนะครับก็เลวเป็นภาษอีสานบางคนอาจจะตกใจนะครับคลิปนี้กาซิวเวาดวงเจ้าคือเก่าละนะครับปีนี้นะครับปีพุทธศักราช25 6 2าาวันที่22กุมภาพันธ์นี่ดาวพระราหูนี่ง่ายดาวพระดาหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกันเงินของเจ้าเนี่ย ง่ายเขาเรือนที่เรียกว่าอาริอารินะไปยู่บ้านค้นซื้อว่าอารินะนะครับดาวพระราหูง,ง่ายไปยู่บ้านค้นซื้อว่าอาริวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันหารอยหกสิบสองไปจนถึงสิน้นปีไปยู่ในเรือนของดาวคู่ศัตรูคือดาวพุธนะครับง่ายเขาสู้กุมดาวที่เขาเรียกว่าราศีเมถุน แล้วก็ดาวเสาดาวประจํตัวประจํากายเจ้ายังโคจรอ,อยู่ตาแหน่งเกาอยู่มงเกาอยู่ในเรือนของพฤหัสบดีอยู่ราศีธนูหรือกุมดาวที่เป็นรูปคันธนูแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวแห่งกุศลดาวแห่งอูหลักผู้ใหญ่ยัง,งโคจรอ,อยู่ในเรือนลาหบหรือเรือนลาบของเจ้า ลาบในทางโหราศาสตร์บ่งเปนลาบบันเฮาเด้ลาบแปลว่าลาพาเด้อลาบลอลิงสระอาพอสมเพาสระอาแปลว่าลาบลาพระหรือบอ่อเกิดของโชคลาบบัดที่นี้ในช่วงสองจังหวะวันที่สมีนาคมถกสองถึงวันที่25พฤษภาคมสองพัหาร้ดาวพฤหัสบ,บดีเนี่ย ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือสหัสชชาโคจรเป็นวินาศตอชะตาและกายีจังหวะหนึงวันที่3 1ตุลาคมถึง31ท่าธันวาคมดาวพฤหัสกะสิงนยายเป็นวินาศตอชตาอีกครั้งนะครับฉะนั้นอีหย่งสิเกิดขึ้นกับเจ้าแน่ในดวงชะตาของเจ้านะค่อยๆฟังข่อยให้ดีๆนะครับคอยสิพัดยากรนในมุมลุมๆให้เจ้า ถ้าพูดถึงที่ผ่านมานับถอยหลังไปนิงแต่มือผมท้ายไปประมาณหนึ่งจุดห้าปีนิดแต่ดาวพระาหูไปเล็งดวงชะตาเจ้านาถอยหลังไปชีวิตบางคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงบ่ด้ันใดกันดันหนึ่งหนึ่งจากดาวพระราหูมาเล็งจุดเกิดเจ้าเช่นบางคนเนี่ยเปลี่ยนครูหรือบางคนก็เคยมีปัญหากับครูมีเหตุจัดฉาก ให้มีปัญหาคาราคาสังแน่อยู่เนื่องจากพระหูเล่งชะตาดังบทก่อนโหราศาสตร์ว่าไว้พระหูจรถึงลักขณะไหนเนี่ยบาปประคห์จรไปมาต้องทับกันทั้งจันนั้นทับลักขณะท้ายตัดชีวาถึงอาสันเขาบอกว่าคลราหูจรต้องลักถึงลักขณะสิตายโมเมนตตายยังสั้น บางทีเนี่ยมันกะิตายจากสิ่งเดิมๆของเดิมๆบางเทีกะตายจากสภาวะแวดลอ้อมที่มันดียูมันกะบ่ดีแบบเนี่ยตายจากคนรักเก่าก็ได้ายจ,จากของเก่าหรือายจ,จากสิ่ง,งเก่าเก่าสิ่งที่เป็นอดีตก็ได้หรือบางท่านเนี่ยคบหากันมาหลายปีมีรูมีเต่ามีเหตุให้พัดพาดเลิกลาก,กันไปกัมีที่ผ่านมานะครับ แต่ขัคนค้นบ่เลิกล้ากะก็แสดงว่าในช่วงอิทธิพลล้าหูที่มาเล้งชะตาเจ้าเนี่ยมันว่าเฮ็ดมีอิทธิพลให้ความแน่นแฟนในหัวใจหรือในใจิตใจหรือจิตวิญญาณของเจ้าเนี่ยลดน้อยถอยลงมันเป็นตัวพิสูจน์แล้ว่าเจ้ากับเขามีความหนักแน่นม,มีความแน่นแฟนเพียงพอในช่วงดวงดาวเขามาเล้งส่งผลให้ชีวิตเจ้ามีป,ปัญหาแต่เจ้าบม่มีแสดงว่าเจ้ามันคงต่อลักนั่น หลายคนมีครูแต่คนมีนมครูมีโอกาสเจอคนลวงคนหลอกหรือผู้ใดเขามาในช่วงที่ผ่านมากอาจบ่เม,ม่นครูแท้หรืออาจสิเป็นคนที่ยังว่าท่านได้เป็นครูแท้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้ตลอดไปตลอดชีวิตตลอดกาลซึ่งเป็นเพียงแค่ครูจอดในทางหูรัาศาสตร์หรือเป็นครูที่มาลวงให้หลงแล้วกระจากไปการนี้ในบางคนเพราะลับอืู เป็นดาวเจ้าเรือนกันเงินไปลอยอยู่ในเรือนปะตะัตตรีบางคนมีโอกาสเสียงเงินไปกับคู่ที่ผ่านมาหรือบางคนก็นโดนโกงยืมเงินเราก็ได้คืนหรือมีเหตุเอาเงินคนอื่นมาหมุนมาใส่ไปหยิบยืมผู้ใดมาก็ได้หรือเขาไม่ยืมเขาไปก็ได้เป็นลักษณะของการมีเหตุการณ์จัดฉากให้เงินเงินท้อง มีเหตุการณ์ที่พ่อแม่นเงินหามาได้จัดมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นลักษณะที่ว่ามีการหยิบยืมมาเขามาใส่ก็ได้ก็บมีบางคนไปหยิบยืมธนาคารสถาบันตัวบุคคลมาใส่ก้อนกับมีหรือเอามาหมุนก้อนซึ่งเป็นเงในอนาคตเอามาใส่จาจก้อนก็ได้ที่ผ่านมาหรือราอยอย้านหูนี่ไปร้อยเงินปัตตานีเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องเสียเงนินไปหักสังคมส่วนรวมหรือเพศตรงขามหุ้นส่วนชีวิตก็ได้ มีสิ่งมาจัดฉากให้นิติกรรมที่เป็นกุ้มเป็นก้อนเป็นครอบครัวมีเหตุให้บันทอนในเรื่องราวของเงินจัดฉากใ้เสียงเงินไปกับคนรอบตัวสังคมไกลคิดหรือบุคคลในครอบครัวก็ได้เป็นแบบนั่นหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้แต่เมื่อวันที่22กลุ่มภาพันธ์ดวงเจ้าสิเริ่มเปลี่ยนแล้วเนื่องจากดาวพระหูโคจรไปเป็นในภพอลิซึ่งเป็นดาวการเงินเจ้าเนี่ยกระดุมผ้ะอลิเขาเอืน้น กระดุมผ้าอลีมันแปลว่าอีงออลีแปลว่าไร้ใจที่บบอยากจ่ายก็ได้แปลว่าสิ่งเกา่เกาๆก็ได้สิ่งที่บ่อยากจ่ายก็ได้หรือมันบ่อยากจ่ายแต่มันมีเหตุให้เสียไปหรือเป็ไร้ใจเกา่เกาๆที่เขาเคยสร้างปัญหาไว้มันให้เฮาต้องจ่ายเช่นไปเครดิตเครดิตทั้งการเงินไว้ก็ต้องไปผ่อนจ่ายยังจ่ายใจอย,อยู่ยังเสียไปอยู่หรือไปซื้อบ้านไว้ซื้อรถไว้หรือ ไปยืมผู้ใดไว้มันต้องใจเขาคือความที่เงินมันเป็นอริบางท่านอาจจะไปเสียเงินไปกับสุขภาพพ้นเฮ้าพ้นใกล้ชิดพ่อแม่หรือลูกหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดก็ได้เป็นสุขภาพเจ้าของก็ได้เป็นแบบนั้นคือความที่เงินมันอยู่อริแต่ว่ามันมีข้อดีเพราะงั้นมันอยู่อริแต่ว่ามันบด้สัมพันธ์กับลัษณะเจ้ามันมาเล็งกับดาวประจำตัวเจ้าซึ่งเป็นดาวคู่มิตรไ่ นะดาวประจําตัวเจ้านี่คือดาวพระเสาร์ท่านเกิดราศีมังกรเนี่ยเจ้าเกิดราศีมังกรในดาวประจําตัวของเจ้าเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระพสเสาร์เนี่ยกับพระราหูถ้ามาเจอกันเขามันเป็นดาวคู่บูกันคู่เซี่ยวกันเป็นดาวคู่มิดกันฉะนั้นเ mm. พราะดาวกันเงินกับดาวประจําตัวเป็นดาวคู่เซี่ยวกันคู่มิตรกันเป็นอย่างนั้นสิ่ว่าได้เงินแม่นบ่ละมันต้องได้เงินนะ มันจะมีเหตุจัดฉากในเรืองได้เงินได้ทองมีความคิดเป็นเงินเงินทองทองเฮ็ดอย่างการได้เงินหรือว่ามีความยุ่งยากทางการเงินแนแ่ต่ว่ามันจะมีช่องทางในการได้เงินมาหรือว่ามีการได้เงินมากกันแล้วกันในปีนี้บางท่านอยากที่คิดเฮ็ดอย่างจากักยางเมื่อไรหูงห่ายออกไปมีโอกาสเริ่มเริ่มต้นสิ่งไม่ๆมบางท่านคู่ค้าคู่ขายที่มันบ่ดีเกิดคู่ค้าายไหมเกิดสิ่งใหม่ๆมเกิดขึ้นต่อดวงชะตา กิจาการงานต่างๆขันมีสภาว่าจุกจิกคอนทนบ่ได้ควบคุมบ่ได้มีเหตุเหตุกรล่าค้าศังมีปัญหาปีนี้มนสิเริ่มขยับตัวดีขึ้นจากน้อยแน่บางท่านเปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิตม,มาแล้วก็มีในบางทาง่านตว่าปีนี้ผู้ใดบ่ท่านได้นนเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแปลงอยากเริ่มสิ่งใหม่ๆมให้เริ่มได้เลยเป็นช่วงฟ้าก็นั้นสิเปิดให้กับท่านชิดอย่างเป็นเงินเินทองๆององแต่ว่าเพราได้เงินอาจสิมีเหตุการณ์กัดฉากให้เสียไปได้เงินกัดฉากให้เสียไป นะบริหารจัดการเงินเงินคองทองให้ดีก็แล้วกันต้องระวังนะเวลาหู่้นไปอยู่ในเรือนพุดเป็นดาวคู่กัดคู่สัญญาดําเนินกิจกรรมผ้าสีเอกสารสัญญาเล็กน้อยว่ามันที่เป็นประเด็นระวังเสียเงินไปกับพวกนั้นพวกเอกสารพวกอ่าสัญญาอย่างต่างต้องการจะเขียนจะเส้นอย่างต่างๆระวังมีเหตุให้เสียเงินเสียทองออกไปปีนี้ ดาวพฤหัสบดียังมุมที่ดีคือวันที่ประมาณวันที่หนึ่งมกราถึงวันที่สามมีนะจังหวะที่สองสามสิบอ่าประมาณวันที่ยี่สิบหกนะยี 26, ่สิบหกพฤษภาถึงสามสิบตุลาเป็นสองจังหวัดพุหัศุกรียังโยกหลังต่อรัคณายังได้รับการเกื้อกูลจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือ ถ้ามีปัญหาใดๆไปขอความช่วยเหลือไปจากจะให้ผู้ใดหยิบยืนโอกาสให้ยังพอได้ในสองจังหวะนี้แต่อีกสองจังหวะพู้รฤหัสบดีเดินหนาเขาเป็นมุมวินาาการได้รับการเคลื่อนนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจารย์อยากได้ให้ผู้ใดซ้อย,ยเหลือเหมือนกับซีบค่อย,อยนี้หรือถอยน้อยลงไปแต่ว่าก็ยังมีอยู่เพราะว่าดาวประจำตัวจังกลุ่มกับดาวาพระพฤหัสบดีระวังไปเห็ดีอย่างผิดกฎหมายอันนี้ต้องระวัง สองอย่าไปยงกับนิติกรรมต่างๆที่ซุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายหรือมันเป็นธุรกิจเท่าๆอย่าไปเสี่ยงช่วงแรกดีระวังเกิดปัญหาในช่วงพฤหัสง่ายไปเป็น,ปนมุ้งวีนาาต่อสตาเจ้าเด้อบัดนี้ท่านที่เกิดราศีมังก่อนเนี่ยดาวประจำตัวถูกพระเสาเล้งเนี่ยเป็นจังหวะชะตาเป็นแบบใด ดาวประจำตัวถูกล้างหูเล้งนะเป็นดาวคู่เซี่ยวกันเซี่ยวเดือดล่อนบันไดมันกระซอยฉะนั้นผู้ใดเดือดร่อนเรื่องเงินเรื่องทองคู่ยืมสางเครดิตทั้งการเงินมีโอกาสดําเนินการได้สําเร็จคือเก้าหลักปีเนี่ยแต่ว่ามันมีโอกาสได้สองครั้งใหม่ๆในการหาเงินในอาชีพใหม่หาเงินเพิ่มหรือต่อยอดอาชีพเดิมหาเงินเพิ่มมันเปลี่ยนแบบนั้นเลยล่ะนะเราเสาวแล้าหูเจอกันย่อมเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาเจ้ามันมีตํานาำฉาดเลน้ี่ว่วา กาละครั้งหนึ่งน้านมาแล้วเนี่ยนะมีดาวพระพฤหัสไปเกิดเป็นพระอิน์ดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นพญยาคุณดาวเสาร์เกิดเป็นพญานาคดาวอังคารเกิดเป็นอ่าสิงโตรหรือพระาราชสีนะซีอง์นี้สวนกันเป็นมู่กันเนี่ยเป็นมูก,กันสวนกันสีสางสะนามไว้ให้กับเทวดาไววให้กับมนุษย์ไว้ให้กับสัตว์โลกเพื่อใช้ดื่มกินอุโปโภคบริโภค บาดนี้ก็อยากได้กำลังซอยจากปลาหูนะส่วนเงินไปส่วนปลาหูบัดนี้ยอดบ้านปลาหูโตสร้างสารน้าซอยบวกเฮาเนี่ยเฮาสีค้นวันนี้ส่วนโตสร้างซอยมันที่คือเสียจไว้ขึ้นประมาณนั้นปลาหูก็เลยบอกว่าแผ่นดินกูกับบ้อยู่นํากูกับบ้อยู่กูร้อยทั้งอากาศกูที่สร้างให้มึงเห็ดอย่างกูที่สร้างซอยให้ดหยังบ่มีประโยชน์ นี่ห้าล้านหมูมันก็เห็นแก่ตัวเด้เทพสาเทพซีองค์นี่บอกก็เลยเฉียดเฉียดหายก็เลยสัง่งไปสั่งซีองคนะ์นะก็คือพระอินพญานาคพระเลือดราช,าชาสีแล้วก็พญาคุดไปซอยกันสั่งเองมาเนี่ยพอสั่งเสร็จแล้วโอกาสแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบเด้พระอินเนี่ยไปรักษาเขาพระสุเมรุราชบัดนี้อ่าพระอาทิตย์เนี่ย,ยหรือว่าพญาคุดเนี่ยไปรักษาเขาสัตบัติเด้ บัดน,นี้พญาราชสีเนี่ยไปรักษาอยู่อ่า euh ป่าหิมพานเด้บัดน,นี้พญานา,น,นาากับอยู่ในน้ำเด้กับไปรักษาอยู่พระมหาสมุทรอยู่พวกเกี่ยวกับพวกน้ำทั้งหมดเลยพวกเกี่ยวกับมาหาสมุทรทองทะเลทั้งหมดเลยบัดน,นี้เมือ่อนึงบัดน,นี้มันเกิดอาเพศเกิดวิบัติเมื่อนึงพญาคุดบัดเนี่ยอยากกินพญานาคทั้งทั้งที่เป็นมูกันเด้พญาคุดคือดาวอาทิตย์เด้ ไปเกิดเป็นพญาครูแต่ยักษ์กินพญานาคพญานาคคือดาวเสาร์บัตรนี้ทั้งทงที่มันเป็นมูกันก็งงคือว่ามันเกิดอาเพศคําว่าอาเพศคือว่าจักมันเกิดจากอย่าง,างนะมันชืประมาณนั้นแหละนะเป็นตานานสันเดียบัตรนี้พญานาคก,ก็เลยแล่นไปหาที่พึ่งบัตรนี้พ่อพระหูก็เลยขอความช่วยเหลือนะพญาพะเสาเนี่ยที่เกิดเป็นพญานาคแล่นหนีพญาครูซึ่งเป็นพระอาทิตย์เนี่ย เนื่องจากที่โดนพญาคุดกินเพราะว่าพญาคุดมีกําลังหลายของพญานาคเลยสู่สู่พญาคุดบ่หวเลยนะพญาคุดก็แลนไปพญานาคแลนนี้บานี้พญานาคเนี่ยือเสาร์เนี่ยกับไปฟ้องพระราหูโตโต,โตซอยเฮาเนี่ยพระอาทิตย์ซีกินเฮงมันอีพระราหูไปเครียดเอา้ามึงเป็นมู่กันแท้ๆมึงก็ที่ทม,มากินกันพระราหูก,กับว่าให้พระอาทิตย์บัดเนี่ยว่าให้พญาคุดหน,นะน้าอีนนีย พญาคุดกันเลยบอกว่าเอา้าพญานาันเป็นอาหารของพญาคุดพอพญาคุดซีใส่แห่งกันบ่ได้กินพญานาคนะ่ม,มีอย่างกินแล้วนะเขาซีไปกินกขีกระเดือนกันบ่คืนนะบนัดนี้พระาหูก็เลยใจให้นะบัดนี้พระาหูก็เลยแล่นน้าแล่นไล่จิกตีพญาคุดนะซึ่เป็นดาวอาทิตย์เนี่ยพญาพญาคุดมีปีกะนะพระาหูแล่นน้ำบ่ทันพญาคุดบินหนีพระาหูเมื่อยบัตน,นี้ เมื่อไอเเลยไปกินน้ำน้ำสาน้ำนั่นที่ว่าเขาสร้างกันไว้ไเนี่ยพญาอาทิตย์อาพญาคุดนะพญาคุดก็เลยไปฟ้องพะอินบัดเนี่ย,ยนะนยซึ่งเป็นดาวพฤหัสที่เกินพะอินบัดเนี่ยบัดนี้พาอินเห็นพญาล้าหูเนี่ยกินน้ำนะซึ่งเป็นน้ำาอมาลที่ซอยดันสางเนี่ยกินน้ำล้าหูมึงบ,บ่บซอยสาง สานามมึงยังมากินน้ำเอามาเล่นอีกมึงคือเฮ็ดจังซีมึงเห็นแก่โตแล้วมึงอยากมากินน้ำมาดิปาเทวดาพระเจํามารพฤหัสหรือพระอินอะไะพระอินเห็นสร้งกับควางจัดตัดพล้าหูขาดเคืองทอนเลยบัดเนี้ยบัดน,นี้พล้าหูเลยมีเครื่องโตนี่แหละพอนิทานตำแานาชาติเลี้ยงเรื่องนี่ลหละพล้าหูป๋อไตหรือเหลือน่เ,อเครื่องโตหางไกลเป็นดาวเกียรติอยู่ทั้งฟ้ากูละบัดน,นี้เครื่องโตแล้วบัดน,นี้ ร้าหูก็เลยบอกอ่าบดไตเ่เนี่ยพอกินน้าบริตหน้าบริตเนี่กินเ้าเนี่ยมันทีมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นพอมแล้วก็ซีบบดายเลยเป็นยูโยงคงกับพันเลยนะจะเปลี่ยนแบบนั้นฉะนั้นเสากับร้าหูขนาดร้าหูเดือดร้อนขนาดใดยังเป็นมิดกันยังซอยเหลือยังเกือก้อลขนาดเขาที่กินมูยังมาซอยของอื่นมูตตยฉะนั้นดาวเสากับดาวร้าหูเล้งชะตา เาเงินเล้งชะตากาสิเกิดโชคเรื่องเงินเงินท้ทองๆและกาประจวบก,กับคล้ายๆกับอีกก่อนๆนหนึ่งของโหราศาสตร์ที่เขาบอกว่าเกิดโชคเทวฤตในชะตาโชคเทวฤตคือโชคที่เทวดาประทานพรดังบทกลอนโหราศาสตร์วาวัยสุนทโรโอวาทประสาสอรให้รูโซเทวฤตสถิตจรสิแห่งหอนมีสุขหรือทุกข์ภัย ผีจะเข้าวันะโชคไงในชั้นสาพระราหูจรต้ององค์พระเสาราพระสุริยะต้องคู่เป็นคู่โค้งเกิดโชคไงในปีนั้นดังประสงค์ฉะนั้นเจ้าจ้องมีโชคในเรื่องของเงินทองทองมีเงินบพขาดมือแม่มีปัญหาแต่สิ่งีคนมาหยิบยืนให้ความช่วยเหลือกเกื้อกูลในเรื่องของเงินเงินทองทองนะในปีนี้ยางง้อมือง้อเท้าเมื่อเงินเล้งจุดเกิดดาวคู่มิดเล้งจุดเกิดเมื่อเสากับราหูที่เป็นเป็นคู่เซี่ยวกันมันเป็นดาวการเงินเล้งดาวพระเสา โกบโกยนะรีบรเริ่มเริ่มต้น่างอมืองอเท้า,า,าคิดจะเริ่มจะเฮ็ดอย่างกะเฝ้าเฮ็ดแต่ว่าจังหวะที่ดีให้เฝ้าเฮ็ดก็คือหนึ่งมกราจนถึง,ถงสองมีนาะจังหวะที่สองยี่สิบหกพฤษภาถึงสามสิบตุลาเป็นซองจังหวะที่มีโอกาสคิดถูกทำถูกลงทุนถูกมากที่สุดมีโอกาสคิดแล้วได้เงินจริง หรือดําเนินเอี่ยงต่างๆทางการงานเกิดสิ่งที่ดีบางท่านอยู่ในเวลเรียนในช่วงสองจังหวะนี้มีโอกาสเกิดขยับกระเตื้องขึ้นการสอบการแข่งขันการเรียนเกิดสิ่งที่ดีในชะตาบางคนอยากซิ่วอยากง่ายอยากง่ายขนาดง่ายสักขาสามารถดําเนินการได้สําเร็จในพ,อพ่อครูอาจาร,รย์ที่ดีพ่อซื้อที่ดีในช่วงที่ผมบอกไปแต่ว่าพอผู้นหัสลบเข่าวินาศนสองจังหวะที่ผมได้ว้าไปเมื่อสักครู่เนี่ย ในช่วงที่วันที่ที่เ่ได้บอกไปเนี่ยก็ต้องระวังนะสามีนะถึงยีนะ่สิบห้าพฤษภาฮะพฤหัสเดินหน้างมวินาทีกสสัสาวเอตุลาสาวเดือนธันวาเป็นช่วงสองจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเกลือบูลปันไดนอดน้นอมของตนเข้าหายอย่าอวดเบงที่เกิดสิ่งที่ดีต่อชะตาระวังผู้หลัยยกผู้ใหญ่เจ็บป่วยพาไปตรวจโรคตรวจสุขภาพในเด้อนะบางท่านอยากลงทุนค้าขายอยากใส่เงินก้อนให้การลงทุนออกไปกรลงทุนได้เลยในช่วงสองจังหวะแรกที่บอกไปนะ มื่อนี้กับผมใช้เสืกอกิ้เพชรกับมีเพียงเท่านี้เป็นเป็นการพยากรณรวมๆเจ้ายญ้าไปจริงจังหลายดูดาวจรเป็นหลักนะครับผู้ใดเบิ้งดวงส่วนตัวกับมาเบิ้งกันกับต้องเสียค่าคูในเลยเพรามเป็นทักมากเราถามคำถามเดียวเสียงเงินอยู่บอกมันกับ,บอกเจ้าก,ก็ได้มันก่ชัดเจนมันต้องผูกด,ดวงสตากันนะท่านใดยังว่าท่านได้กดติดตามกับกดติดตามให้ผมแน่เลยนะครับขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขทั้งกายทั้งใจนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญมือนีกับผมใช้เสก,เกิ่งเพชรกะมีเพียงเท่านี้นะครับมือนีกับผมการเริ่มบอกความรักเนี่ยกาเริ่มล้างหูใยล้างหูใหยนี่ผมบอกเรื่องความรัก่ิงนีงเนี่ยล้างหูใ่เนี่ยก็ต้องระวังความรักต่างๆเนี่ยก็ยังอาจจะยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าคันมีปัญหาหรือว่าสร้างยหงาย่งกะสีญญคุยกนันได้ ดีกันได้อาจจะมีพอหมายตั้งชาติคนลูกติดหรือเป็นคนขี้นาันๆาที่เจอกันคันดนูดูเที่ยวพ่อกันในดีเรื่องราวความรักนะบางท่านอยเปลี่ยนครูอยามีโอกาสได้เงินจากครูครูมาเกืือกูนเงินนะมีเนี่ยนะครับวันนี้กับผมใช้เสรอกิงเพชรสวัสดีครับ